Absorber นะครับวันนี้ที่ไททันส้มจะใส่มันเป็นตัวที่เรียกว่า Iron Man Iron Man <laughs> ขอโทษครับ Ironman Foam Cell Pro นะครับเป็นตัวท็อปของแบรนด์นี้ของ
ไปรถมัน
Ironman นะครับ
ครับอ่ะเดินไปดู
ตัวนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับรถใช้งานหนักหรือลุยนะครับดูดิฮะมันอันค่อนข้างแบบ โอ้ยหนักด้วย อ้วนแล้วก็หนักเห็นว่ากระบอก
ใหญ่ที่สุด เท่าที่รถ
ยี่สิบ มิลใช่ไหมฮะใหญ่สุด อ๋อพูดผิดแกน ยี่สิบ มิลน่าจะใหญ่สุดในท้องตลาดสำหรับกระบะหรือ พี พี วี ตอนนี้นะครับ ใหญ่จริงหนักจริงผมใช้ อี มู อยู่นะ อี มู ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยน สองสาม เดือน เหมือนจะเล็กกว่านี้หน่อยแล้วก็เบากว่านี้หน่อยนะครับสิ่งที่อยากจะสุดดีก็คือเขากล้า warranty นะครับกล้ารับประกันคุณภาพของโช้ค absorber ตัวเนี้ย สี่ปีไม่จำกัดระยะทางก็คือ Unlimited Mileage นะครับ มันเยอะมากนะครับคือผมใช้ อี มู สามปีไม่จำกัดระยะทางผมก็ออนซ้อนมากๆแล้วนะแต่อันเนี้ยเนี่ย สี่ปีไม่จำกัดระยะทางอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองติดตั้งดูแล้วลองใช้ดูครับแต่ผมคิดว่าถ้าเขากล้ารับประกันขนาดนี้แปลว่าต้องมั่นใจว่าสินค้าเนี่ย มันโออะไม่งั้นก็มาเคลมกันอุตลุดเหนื่อยนะครับเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวลองลองชมดูครับติดตั้งแล้วลองใช้ดูครับ
ได้เวลาอัปเกรดเจ้าส้มจี๊ดแล้วครับ
มันออนซอนอ่ะกล้ารับประกันสี่ปีไม่จำกัด